สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel และเมนูใหม่ที่อร่อยมากๆ โอวัลตินมอคค่าครันชี่เฟรปเป้ วิธีทำก็ง่ายมาก รสชาติโดนใจ ยั่วๆขนาดนี้ไปทำกันเลยดีกว่า ส่วนผสมหลักก็จะมีโอวัลตินสูตร 3 อร่อยรสช็อกโกแลตเข้มข้น แล้วก็โอวัลตินท็อปปิ้งเฟลคช่วยเพิ่มความอร่อยใหม่ให้เครื่องดื่ม แก้ว 22 ออนซ์ ตักผงโอวัลตินสูตร 3 ตักแบบพูนช้อนเลยนะคะ ปัวปัวเข้มข้นขั้นสุดกันไปเลย ต่อด้วยผงกาแฟสำเร็จรูปค่ะ ปริมาณ 2 ช้อนชา น้ำตาลทรายขาวหวานปกติเราใส่ 1 ช้อนโต๊ะพอดี หวานน้อยใส่ครึ่งช้อนโต๊ะ ถ้าลูกค้าสั่งหวานมากใส่ 1 ช้อนโต๊ะแบบพูนพูนเลยจ้า ตามด้วยน้ำร้อนจัดปริมาณ 90 ml หรือว่า 3 ออนซ์ คนส่วนผสมที่เป็นของแห้งให้ละลายเข้ากับน้ำร้อนดีก่อนค่ะ ต่อด้วยนมข้นหวานปริมาณ 50 ml ค่ะ เกลี่ยนมข้นหวานออกมาให้หมดเกลี้ยงๆถ้วยด้วยนะและนมข้นจืดค่ะ ใส่ลงไปที่ 35 ml ช่วยเพิ่มความมันนิดนึง ครบแล้วคนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะมาให้ดูสีกันชัดๆนะคะ คือสีแบบเข้มข้นมาก เตรียมปั่นจ้า หมุนโถปั่นให้เข้าล็อกเกลียวแน่นสนิทดี ตักน้ำแข็งพูนแก้ว 22 ออนซ์ สูตรนี้เราจะใส่วิปครีม แต่ถ้าใครไม่ใส่ก็ตักน้ำแข็ง 1 แก้วครึ่งได้เลย เอาโอวัลตินที่เตรียมไว้แล้ว เทใส่โถปั่นลงไปเลยค่ะ ปิดฝาให้แน่นสนิท ที่แรกเราจะกดปุ่มปั่นหยาบยาวๆด้านล่างก่อน พอน้ำแข็งเขาเริ่มแตกตัวแล้วเราก็จะกดเบอร์ 5 ปั่นละเอียดไปจนกระทั่งเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนสุดท้ายเพิ่มลูกเล่นความสนุกให้เมนูนี้เราจะมาใส่โอวัลตินเฟลครสชาติแบบกรุบๆหวานมันเคี้ยวเล่นๆก็ได้นะเพลินมากๆเลยลี่จะใส่ลงไปที่ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เขาสามารถทำได้ 2 วิธีนะ ก็คือ 1 ใส่ลงไปแล้วก็เอาช้อนชงอะค่ะ คนคนคนให้เขาเข้ากัน หรือวิธีที่ 2 เรากดปั่นหยาบนิดเดียวพอค่ะ ก็คือกดปุ่มปั่นจึ๊กเดียวแล้วก็หยุดเลยค่ะ ให้เขาแบบแตกตัวเล็กๆ ไม่ต้องถึงกับละเอียดมาก เก็บไว้เคี้ยวด้วยนะคะเทมอคค่าครันชี่เฟรปเป้ใส่แก้ว 22 ออนซ์ แล้วก็เกลี่ยด้านบนให้เขาเนียนเรียบนิดนึงนะคะ ทำเป็นฐานสำหรับเตรียมใส่วิปครีมค่ะ ถ้าใครที่ไม่ใส่วิปก็เหมือนที่ลี่บอกว่าให้ใส่น้ำแข็ง 1 แก้วครึ่งเขาก็จะพูนพอดี บีบวิปครีม 2 รอบครึ่งพอนะคะ ประหยัดรอบที่ 1 ฐานล่างรอบที่ 2 แล้วก็รอบที่ 3 อีกจึ๊กหนึ่งเรียบร้อย <laughs> ตกแต่งด้วยโอวัลตินเฟลคด้านบน 1-2 ช้อนชาค่ะ แล้วแต่ว่าร้านไหนจะทุ่มทุนสร้างแค่ไหนได้เลยเต็มที่ตัวเฟกเนี่ยนอกจากสวยแล้วจะทำให้เครื่องดื่มของเรา up มูลค่าได้มากขึ้นนะคะ แล้วรสชาติก็ยังอร่อยด้วยไม่ได้ดีแค่หน้าตานะ complete เมนูโอวัลตินมอคค่าหอมละมุนกว่ามอคค่าปกติ และยังสามารถเพิ่มมูลค่าด้วยโอวัลตินเฟลคน่ากินน่า ลูกค้าเห็นร้องว้าวเลยค่ะ น่ากินมากเมนูนี้ ในส่วนของรสชาติหลายๆคนอาจจะสงสัยเรามาชิมไปพร้อมกันเลย เริ่มจากลี่จะกินโอวัลตินเฟลกก่อนนะคะ คือแบบว่ารสชาติเขาอ่ะจะมีความอร่อยกรุบกรอบอยู่ในตัวนะ คล้ายๆกับคุกกี้ crumble ค่ะ แต่ว่าจะเป็นรสชาติของโอวัลติน แล้วก็ผสมกับวิปครีมนุ่มๆ คือกินเข้าไปแล้วแบบรู้สึกฟินมากๆ จากนั้นนะเราก็มาดื่มเครื่องดื่ม รสชาติมอคค่าแบบโอวัลตินผสมกับกาแฟได้ลงตัวกลมกล่อมมากๆเลย ได้รสชาติทั้ง2อย่างนะคะ ความหวานก็จะหวานกลางหวานปกติกำลังดี ส่วนรสชาติมันลี่จะทำน้อยที่สุดเมนูนี้ไม่ใส่ครีมเทียมเลย ใช้นมข้นจืดช่วยนิดเดียวเพราะเราจะเน้นรสชาติของโอวัลตินกับกาแฟ ให้มันมีความมอคค่าแบบเข้มๆค่ะ แล้วเขาจะดูน่าซื้อมากขึ้นกว่าปกติทั่วไปเพราะว่าเราใส่โอวัลตินเฟลกลงไปด้วยจะให้รสชาติที่แบบแปลกใหม่ feeling แบบอร่อยกรุบๆนะเคี้ยวเพลิน เพิ่มลูกเล่นให้เครื่องดื่มดูมี texture มากยิ่งขึ้นนะคะ confirm ว่าอร่อยมาก test สูตรไป 5 รอบนะคะ กว่าจะได้ท้าให้ลองเลย พรุ่งนี้เช้าตื่นมาไปหยิบโอวัลตินในร้านมาปั่นเลย <laughs> แล้วก็วันนี้ลี่มีรางวัลมาแจกเพื่อนๆด้วยนะทุกคน กดลิงก์ในคอมเมนต์แล้วก็รับโอวัลตินฟรีไปเลยจ้าอ๋อสำหรับมือใหม่โอวัลตินเฟลกแล้วก็โอวัลตินสูตร 3 เนี่ยหาซื้อง่ายมากตามร้านขายวัตถุดิบชาไข่มุกเบเกอรี่ทั่วไปมีหมด หรือในแมคโครก็ได้ค่ะพ่อค้าแม่ค้ามือเก่ารู้กันดีอยู่แล้วเนาะเราจะไปเดินแมคโครเป็นว่าเล่นอยู่แล้วมีขายจ้า ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม ฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้ด้วยนะคะ ครั้งหน้ากลับมาพบกันใหม่ บ๊ายบาย